สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปดีๆ มีสาระจาก killermorph.com ครับ วันนี้เราพามานอกสถานที่อีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอย่างยิ่งเลยครับ เพราะวันนี้ผมอยู่กับดรนิวัฒน์ตันตยานุสรณ์ผู้อำนวยการสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับดรนิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันดีคือเป็นวัน Soft Opening ของสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
และแน่นอนเป็นอีเวนท์ที่เราเปิดตัว Miss killermorph Angel 2012 คือ brand Ambassador ของฟาร์มเรา ซึ่งจะทำหน้าที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ของงูไปตลอดปี 2012 ด้วย ก่อนอื่นผมอยากถามว่างานวันเนี้ยที่ทางสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติเปิดเฟิร์นพาราไดซ์ซึ่งเป็นรีสอร์ทส่วนตัว แล้วก็มีเปิดให้แขกได้พักด้วยของดรนิวัฒน์เช่นกันเนี่ย
ครับ
รับ Angel ของเรา ไม่ทราบว่าธีมที่ทางสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่เนี่ยกำหนดไว้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเมื่อได้รับ แนวคิดแรกว่าจะมีการถ่ายภาพ นางแบบกับงูซึ่งเป็นงูที่ มีเป็นสายพันธุ์พิเศษ เป็นสปีชีส์ที่หายากในท้องตลาดนั้นผมก็คิดถึงว่าแท้ที่จริงแล้วงูเนี่ย เป็นสัตว์ที่อยู่กับโลกมานานตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ หลายร้อยล้านปีมา แล้วก็กระจายตัวอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในป่าลึกซึ่งมีต้นเฟิร์นเป็น แหล่งที่อยู่ได้อย่าง อุดมสมบูรณ์มานานดังนั้นแนวคิดที่อยากจะ ถ่ายภาพงูที่ประกอบกับนางแบบนั้นถึงคิดไปในเรื่องของความเป็นดึกดำบรรพ์ระหว่างตัวแบบซึ่ง อาจจะเป็นผู้ที่เดินไปค้นหาไปเสาะแสวงหาสายพันธุ์งูแปลกๆในสถานที่ดึกดำบรรพ์ดังนั้นก็เลยขอให้ทางผู้ที่จะต้องการให้สถาบันถ่ายภาพงูกับนางแบบนั้น ได้เตรียมเอาเสื้อผ้า แล้วก็ลักษณะของแบบซึ่งจะดูเป็น primitive คือแบบ เก่าๆแบบโบราณเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์อันนั้นคือธีมที่หนึ่งซึ่งอยากจะถ่ายดังนั้นในนี้ก็มีต้นเฟิร์นอยู่เป็นจำนวนมากและเป็นต้นเฟิร์นดึกดำบรรพ์เป็นหลายร้อยล้านปีมา ยกตัวอย่างชื่อว่าเฟิร์นกีบแรด เฟิร์นดิกซอเนียแอนตาร์กติกาซึ่งอาศัยอยู่ในแถบแปซิฟิกเช่นออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์เท่านั้นเองของโลกแต่ที่นี่เราก็มี ดังนั้นก็จะเป็นธีมที่หนึ่งเป็นฉากที่หนึ่งก็คือ เฟิร์นกับนางแบบ ซึ่งไปเสาะแสวงหางูสปีชีส์พิเศษ นะครับนี่เป็นธีมที่หนึ่ง ส่วนธีมที่สองนั้นได้ยกเอาแนวคิดว่าหลังจากที่ไปพบกับงูแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหาได้ ในตัวแปลกเพียงพอ ก็ต้องตั้งซุ้ม แล้วเรียกว่าบลายหรือบังไพรเพื่อที่จะ ไม่ให้งูนั้นเกิดความตื่นตัวในการเสาะแสวงหาต่อไป โดยที่ตัวแบบเองกับตัวบังไพรเองนั้นจะกลมกลืนอยู่กับสภาพของดึกดำบรรพ์ตรงนั้นอีกเช่นเดียวกันแต่ตัวเองจะไปซ่อนอยู่ หลังจากที่ซ่อนและเก็บงูมาได้พอประมาณ งูก็จะมาเก็บอยู่ไว้ในบังไพร แล้วก็ ประคบประหงมหรือทนุถนอมงูอยู่ในบังไพรตัวนั้นนั่นก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์ ถ้าจะต้องการอนุรักษ์ธรรมชาติก็สามารถที่จะเก็บ แล้วก็นำมา ไว้และรักษาไว้ได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ค้นพบงูและเก็บไว้ในบังไพรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อให้งูกับนางแบบ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ กระจายภาพ และข่าวในเชิงของความ ไม่มีอันตรายไม่เป็นพิษต่อมนุษย์ในฐานะที่เป็นเพชรหรือเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะนำเอาทั้งคู่คืองูกับนางแบบนั้นเข้าไปสู่ในสตูดิโอ เพื่อที่จะถ่ายภาพอีก2ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือว่าจะพยายามคัดเอางูที่ค้นหานั้น เป็นงูที่มีสีสัน จัดจ้าน แล้วก็ออกไปในสีเชิงอ่อน อ่อนและจัดจ้านโดยจะใช้หลังฉากเป็นสีเทา เพื่อที่จะถ่ายภาพเป็นไฮคีย์โดยเน้นให้เห็นงูอย่างชัดเจน ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยถ้านางแบบถ้าสามารถจะใส่ เสื้อผ้าเป็นชุดขาวได้ก็จะทำให้มีความกลมกลืนกระฉากงูก็จะกลายเป็น สัตว์เลี้ยงของเราที่เด่นขึ้นมา นั่นคือเรียกว่าลักษณะการถ่ายภาพแบบไฮคีย์นะครับ แล้วจบด้วยการถ่ายภาพแบบลักษณะโลคีก็คือให้นางแบบนั้นแต่งกายเป็นสีดำแต่คัดงูนั่นน่ะซึ่งเป็นสีอ่อนที่สุดเช่นสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนสีเขียวอ่อนและมีลวดลายที่เด่นชัด นะครับไปอยู่กับฉากสีดำ นะฮะลักษณะการถ่ายโลคีเช่นนี้มันจะเหมือนกับสมัยดึกดำบรรพ์คือบรรยากาศทึมๆซึมๆเพื่อเน้นให้งูนั้นโดดเด่นยิ่งกว่านางแบบแสดงว่าอยู่ด้วยกันกับมนุษย์ได้อย่างกลมกลืนเช่นเดียวกันนี่คือหัวข้อ4ข้อหลักที่จะเตรียมการถ่ายภาพในวันนี้ครับ
ครับแล้วทางสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่เนี่ยนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับหรือว่าจริงๆแล้วงานเนี่ยเป็นงานแรกหรือเปล่าที่จะต้องนำเสนอความสวยงามของนางแบบไปพร้อมๆกับความเป็นกันเองหรือว่าความจับต้องได้ของงูหลากหลายสายพันธุ์ครับ
จริงๆแล้วการถ่ายภาพ แล้วก็ผู้ที่ถ่ายภาพและวิทยากรที่อยู่ในสถาบันการถ่ายภาพเนี่ย ไม่ใช่มือใหม่ที่เพิ่งถ่ายรูปแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ่ายรูปมาแทบจะตลอดชีวิต แต่การถ่ายนางแบบกับงูเนี่ยเป็นงานใหม่ แต่การถ่ายภาพไม่ใช่งานใหม่ นะฮะเพราะนี้การถ่ายภาพมันเป็นความเคลื่อนไหว เป็นเคลื่อนไหวในเชิงของเทคโนโลยีบวกด้วยศิลปะบวกด้วยศาสตร์ ดังนั้นงูก็เป็นเรื่องใหม่ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เทคโนโลยีมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเราก็นำเอาแบบซึ่งอยู่นิ่ง งูที่เคลื่อนไหวกับเทคโนโลยีมาอยู่ร่วมกันหมดคือวิธีการถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะสื่อให้กับผู้ที่บริโภคได้เข้าใจว่า ความสมัยใหม่ในเทคโนโลยีความเก่าในการเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกับคนนั้นสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนที่สุดครับ
ครับแล้วในฐานะของผู้อำนวยการสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่เนี่ยนะครับไม่ทราบมีความมั่นใจขนาดไหนว่าอัลบั้มนี้เนี่ยหลังจากที่ถูก ถ่ายทอดออกไปยังประชาชนหรือสังคมโดยรวมแล้วเนี่ยจะมีส่วนในการสร้างสังคมอุดมปัญญาให้กับ สังคมไทยในฐานะให้การให้ความรู้เกี่ยวกับงูในฐานะของสัตว์เลี้ยงมากขึ้นครับ
จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงกับมนุษย์เนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอด เวลาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ถ้าเราสังเกตเห็นการเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงช้าง แม้กระทั่งรวมไปถึงเลี้ยงงูเลี้ยงหมูทุกอย่างนั่นนะคือเป็นการอยู่ร่วมระหว่างมนุษย์กับสัตว์ มานานมาก ดังนั้นถ้าจะมีการเลี้ยงงูในสายพันธุ์ที่แปลกก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก คือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าโดยความคิดของผู้คนมักจะคิดอยู่เสมอว่างูเป็นสัตว์มีพิษ น่ากลัวงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่มีขาน่าเกลียด ซึ่งในมุมมองของผมจากการเห็นงูแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ารัก เพียงแต่ว่า ทางผู้จัดเองคงจะต้องมีวิธีการในการนำเสนอว่าทำอย่างไรถึงจะเลี้ยงงูได้โดยที่ ไม่มีปัญหาในเรื่องของ การอยู่ใกล้ชิดกัน เชื้อโรคหรืออะไรก็ต่างๆที่ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหมดเข้าใจในประเด็นนี้ดีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการเลี้ยงงูเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงนะไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ครับ
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือดร.นิวัฒน์ ตันตยานุสรณ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่ครับซึ่งงานต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นงานจากสถาบันการถ่ายภาพเชียงใหม่ซึ่งมีส่วนร่วมในการช่วยถ่ายทอดภาพลักษณ์ของงูในฐานะสัตว์เลี้ยงครับขอบคุณครับดร.นิวัฒน์ครับสวัสดีครับ